สวัสดีครับ มาพบกับ O R A CUBE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพูดถึง OL ตัวหนึ่งนะครับ คือเจ้ารถถังนี่นะครับ อ่าที่จะพูดนะครับ แล้วก็ดึงมาจาก แซด บี แอล แอล นะครับ ซึ่งที่ผมดึงมามันเป็นกรณีที่แบบสังเกตค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ว่ามันใกล้จะจบลูกเลยแล้วเนี่ย นี่ก็เต็มแล้ว นี่ก็ถูกหมดแล้ว มีแค่ไอ้สองตัวนี้ตัวสองตัวนี้ตัวเดียวแล้วนะครับที่มันถูกนะครับ แต่ว่ามันแค่บิดลงมาให้เป็นรถถังนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนแบบ มันต้องมีวิธีเล่นถูกไหมครับ ให้มันได้เนี่ยเพราะมันจะจบลูกอยู่แล้ว แต่ถ้าหลายคนไม่รู้ก็เล่น OL ปกติไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วย พี แอล ครับ ซึ่งมันจะช้านะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าควรเล่นยังไงสำหรับถ้าเจอกรณีรถถังที่มันใกล้เสร็จแล้วนะครับ ดูกันเลยครับบายครับผมจะแนะนำที่กรณีแรกที่สำหรับคนมือขวาก่อนนะ คนที่แบบอยากใช้แต่มือขวานะครับ ไม่อยากเล่นมือซ้าย ก็เราดูครับ เราจะให้ไฟรถถังเนี่ยไว้ทางขวานะครับ เราก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ ขวาขึ้น บนสองครั้ง ขวาลง บนไปทางซ้าย ขวาขึ้น บนทางซ้าย ขวาลง ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ เมื่อกี้มันคือสูตรปลานะครับ แล้วพอเล่นเสร็จเราก็ได้สูตรปลานะครับ แล้วเราก็ทำงี้ครับ บนสองครั้ง ขวาลงนะครับ บนสองครั้งนะครับ ขวาขึ้น บนทางขวา ขวาลง บนทางขวา ขวาขึ้น นี่ครับ มันเป็นการเล่นสูตรปลาสองรอบนั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปครับสำหรับกรณีที่คนจะใช้มือซ้ายด้วยนะครับสำหรับกรณีคนใช้มือซ้ายนะครับ ซึ่งมูฟมันจะน้อยกว่าทางขวานะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกด้วยการใช้มือซ้ายเล่นนะครับ โอเคเรามาดูครับ เล่นเหมือนเดิมครับ สูตรปลานะครับ ขวาขึ้น บนทางขวา ขวาลง เมื่อกี้บนทางขวาสองครั้งนะก็ขวาลง แล้วก็บนทางขวา ขวาขึ้น บนทางขวา ขวาลง แล้วก็สูตรปลาสูตรนี้นะครับ ซ้ายขึ้น บนสองครั้ง ซ้ายลง บนไปทางซ้าย ซ้ายขึ้น บนทางซ้าย ซ้ายลงครับ เท่านี้ครับ ก็จบแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ว่ามันมีการเล่นง่ายๆ ข้อสังเกตง่ายๆครับสำหรับกรณีนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ